อุ้ยนนท์นนท์เข้าใจนนท์ ปลาอะหยัง
โอ้ปลาบู
ปลาบู
แล้วก็มัดปลาก่อนนั่น
จำห้ามครับ
ครับห้าร้อยนะ
ขอบคุณมาก
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเออพบกับผมนี่เนี่ยว่าใช่เนาะ พบกับผมช่องนายนนต์ Fishing Freestyle Thailand เออวันนี้พาท่านผู้ชมมาแอวไก่อยู่ครับมันจะเป็นอ่างเก็บน้ำบ้านล่องสักก่อน
ชิดซ้าย
เออ
เจ้า
ล่องสัก
ตำบลบ้านปิน
ตำบลบ้านปินแล้วก็บ้านนี่จะเป็นบ้านปินก่อน บ้านปินตำบลอะไรก็ลมสักเนาะ
จะถึงจุดหมาย
ก็ไหนๆก็นี่เนาะ เปิ่นก็จะมีงบประมาณคุณหลอกแล้วเงินก็เอาไปเข้าหมู่บ้านเหียเนาะ เพื่อจะไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยใหม่ ก็มันจะได้มารุ่นแหมเพราะว่าแต่ละตีนี่ถ้าคุณหลอกใหม่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งครับเพราะว่ามันจะพื้นที่กว้างสามารถเก็บน้ำเอาไว้ใช้สำหรับการเกษตรได้อีเนาะเพราะว่าถ้าเป็นอ่างเก่าๆแล้วมันเก็บน้ำได้น้อย เขาก็จะได้หาปลาตัวเออ ถ้าเขาบ่มีอ่างลงนี่ก็ ยากอยู่ครับเพราะว่าปลาอ่างนี่จะเป็นปลาตัวไส้ใหญ่เนาะถ้าเป็นปลาหนองนี่ กูวันเนี่ย ท่านผู้ชมลองเกิดพอ ปลามันจะบ่เคยมีตัวหลวงเนาะมันบ่เหมือนแต่ก่อนมีแต่ปลาตัวใหญ่มันก็จะม่วนเอ๊ะเดี๋ยวนี้ไปหาปลาไหนก็พอเถอะครับ
สองร้อยเมตร
รุ่นว่าจะกุ้มหรือบ่กุ้มหรือว่ามารุ่นพอว่าเขาจะได้ปลาตัวใหญ่นี่เปอร์เซ็นต์ได้ยากครับ หาปลาสมัยใหม่เนาะทำใจแล้วครับ ถ้าได้ตัวใหญ่ก็ถือว่าโชคดีได้ม่วนแต่ถ้าได้ตัวน้อย บ่กุ้มกะบัดก็ เหนื่อยแต่บ่เป็นอย่างละคนมันหุม มันก็จะ เฮ้ย เอฟ ซี พอบรรยากาศการวิธีการหาปลาเนาะของแต่ละคนแล้วก็ของวิธีสเต็ปสไตล์ของนายนนท์ไปว่าหาปลาเป็นจะได้เนาะ ชอบก็กดไลค์ ยิ่งชอบก็กดแชร์ ถ้าคือดีก็ ถึงกดแชร์กดไลค์นะครับ ไป <laughs> เออลืมมาเห็นรอบ มามรอบมามรอบรอบแล้วนี่ร้องใจไหมนะครับมันก็เลยยังบ่ฮู้จังหวะระยะเนาะมันก็เสียงดังแต่ไหมผมก็ ลองเอามาใจพอเดี๋ยวจะปรับระดับพอเนาะครับว่าระดับไหนเสียงตีปอ ม่วน แล้วก็ช่างภาพนี่ก็คือเห็นน้อยจะ บ่ฮืออู้เสียงดังแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปภาคมวยสนามลุมพินีเดี๋ยวเขาจะแย่งตัวไปเนาะผมก็เลยว่าบอกช่างภาพไป
คุณมาถึงแล้ว
อันนี้อู้ดังโอเคครับไป อืม
เดิมเจ้าคุณน้าจองตี่ฮื้อ
แต่น้ำเลิกขนาดกันน่ะ ลม
ลมละ
อืม
อยู่ตามเฮียมนี่ก็ได้
พอกัน เครื่องเสียงพี่หน่อย มีอย่างแล้วเดี๋ยวก็ เอฟ ซี พอสภาพเรานี่ก็มีเครื่องเสียงอยู่แต่มู่เพิ่นจะเปิดดังก่อนและอีกอย่าง พื้นที่มันกว้างผมก็กลัวเขาจะ ลงซุ่มมืดด้วยเนาะแต่เขาก็เตรียมตัวมาพร้อมเรียบร้อยแล้วถ้าลงมืดจะได้เขาก็
ความกว้างนะเจ้าแต่ต้องพอดีๆเพราะว่า เสี่ยงกับ ตอที่อยู่ลุ่ม
ได้แล้วปลาหั่นได้แล้วเออบ่ได้ครับ ฮะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาก็
แรงๆก่อนก็ลงก็ได้ จะได้ลวดอาบน้ำ กว้างใหญ่ไพศาลนะเจ้า ปูนเข้าไปในปุ่นก็มี
หนักใจ กินข้าวคุณสวย
เจ้า ได้หยังกิน
นะ มือเดียวนะ ใกล้ๆกันเลย
จะลงเลยแหละ
ไปเอาไม้ก็ยังไป
<laughs>
ระหว่างตอน แต่หลักนี่ยังเขาไปอยู่แถวนู้นจ้ะเขาอยู่ระหว่างเนี่ยแกลลอนนี่กับตอนเนี่ยกลางเขาจะโยนหาตอนเนี่ยเอาป่าเบิร์ดอ่ะ
<laughs>
อ้ายสวัสดีค่ะ
ลงไหน
ลงกะ
ไปเอาขาหั่นไหนมา
ไปปูนจ้า
กลางลึกขนาดนี้เลยอ่ะ
มันน่ามันลงเป็นเมฆปูน
อ๋ออ่ะเจ้าเดี๋ยวพอขาหั่นนะนี่เจ้า มาให้มาดีเนี่ยเจ้า อันนี้คือ <laughs> ความลึกของอ่างแกนนี่นะเจ้า
นี่แหละสามเมตรว่ะ ลึกสุดสามเมตรว่ะ กลาง เจอเราเอาลงจริงมั้ย
ตีสี่ปลายนะเจ้าตอนนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมช่องนายนนท์ Fishing Freestyle Thailand ปาท่านผู้ชมมาหาปลาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำร่องสักเนาะอยู่แถวอำเภอดอกคำใต้แต่ ตำบลนี่ผมบ่แน่ใจเนาะแต่แถวบ้านปิน แล้วก็ อยู่เพดอกอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับตอนนี้เวลาประมาณตีสี่ลงกันแล้วครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นพอผลงานนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยติดตามครับนายนนท์เดี๋ยวขอเวลาไปล้างหน้าเอาน้ำอ่างล้างหน้าก่อนนะครับ ไปไปรอลุ้นผลงานกันครับ นี่ใจตาแปด เอ็น สี่สิบ โมโนครับ
วิบวับนะเจ้าตอนตีสี่ ห้านาทีเจ้า <laughs> ไปรุ่นพอผลป่าเจ้า บัตรห้าร้อยบาทเจ้าพร้อม
อ่า หันชัดหน่อย
อ่าหมันหมันเนอะ มาแล้ววิทย์แล้วโอ้โห
รอดหมด ตั้งใจต้องได้
ต้องได้เจ้าต้องได้
อืม
อืม <laughs>
เปลี่ยนหน้าก่อน <laughs> มาหน่อย
อุ๊ยมาแล้วเจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาใหญ่มันรอด
รอด <laughs> เออ
ตุ๊บเดียวเออ <laughs> เป็นจะได้
จะวาวจะวาวอยู่ครับบัตรห้าร้อยบาท วันนี้รู้สึกว่า อ่างแกนนี่นี่เปิ้นจะขุดลอกใหม่เนาะเปิ้นก็เลยเปิดให้หาเนาะก็เลยว่ายังว่าเนาะครับจำบัตรห้าร้อยนี่ก็ไก่ภาษาเหนือไก่เขี้ยวครับปลาไม่ได้สักตัวแต่ว่าที่มานี่เขาว่ามันมีปลาบึกเนาะแต่บางเทื่อก็ชาวบ้านเปิ้นหากินตลอดเนาะเปิ้นก็ว่ามีปลาชะโดปลานิลไปรุ่นต่อเฮาห้าร้อยบาทเฮาได้ปลาสักตัวจ้ะก็บัตรห้าร้อยเป็นแต่ได้พันสองก็กินนั่นกินนี่มานิดๆหน่อยๆก็ตีวันนี้ก็สองใบเงินก็นะเขาห้องสองใบเท่ากะลงทุนประมาณ สองพัน บาทครับแล้วก็เดี๋ยวพอผลปลาตอนนี้บ่ได้สักตัวเตื้อแล้วก็ลงเด็กครับตีสี่เมื่อคืนก็บางคนก็กว่าจะได้รับบางคนตีสองเนี่ยเปิ้นยังนั่งอู้กันเรื่องปลาบึกอยู่เนาะผมก็นอนฟังอยู่เปิ้นตื่นเต้นนอนบ่หลับกันก็เนาะตีสองครึ่งเนี่ยแล้วก็นั่งอู้กัน สามสี่ คนเรื่องปลาบึกนี่เนาะเปิ้นว่านอนบ่หลับเปิ้นก็เลยว่ารอจังหวะที่จะเขาจะลงตอนใดตอนใดตอนใดจ้าจะอี้เนาะเออก็สุดท้ายมาป่ะตีสามสี่สิบห้าแต่แต่เปิดเตรียมตัวบางเรือบางลำเปิดออกแล้วผมก็ตื่นมาเปลี่ยนครัวเปลี่ยนหยังก็ตีสี่พอดีครับยังไม่ได้ปลาสักตัวเดี๋ยวตอนนี้พอเป็นหยังรุ่นต่อไปเฮาไป
มาแล้ว มาแล้วแมว
เอ้ยรอดรอด
ยังบ่ได้ปลาแหกแมนสักตัวนะเจ้า ยกไปประมาณสิบกรัมละ
จะวาวเนาะ
อืมถ้าลองเนี่ยคีบบ่มีปลาพ่องบ่บ้านท่าร้อยบ่มีปลาอีเนี่ย
อืม
ว่าเขาฮู้
แล้วกันเออถนนเส้นไหนเส้นลักอะครับอีกอย่าง โอ้โหหรอ
<laughs> รอด โอ้ยจะตา
บทขาดอะ
<laughs> จะตามากอกแห้ง <laughs> ฝ่าตัวเดียวกับมาได้ ยิ้ว
ยังไงวะน่ะเอ้าแม่แต่จิ๊บ
อุ้ยนนนนเข้าใจนน ปลาอิหยัง
โอ้ปลาบู
ปลาบู นึกว่าปีโดแล้ว
เอา
เอาปลาหมานมาแล้วเจ้า
เอาสวิงเอามาไว้งานนี่ โอ้
ตัวใหญ่อยู่เจ้า อุ้ยปลาอันอย่างทั้งพุ่น
เอา
เออได้แล้วเจ้า
เอา
มานมานมาน
โอ้ยตักปลาบึกเลยปลาบู
ปลาอย่างก็เอาเจ้าชั่วโมงนี้
คือว่าปลาบึกแล้ว
แหมตั้งหน้าตั้งตารอแบบ
เก็บไว้หาประมาณเขา เขามาไก่เบิ่งเตี่ยมันก็บ่จำเป็นที่ว่าจะได้ปลาเนาะ มันก็ <coughs> บ่ใช่ว่าจำเป็นละคิดว่าจะได้แต่บ่เตื่อมันก็ยังว่าเนาะ อืมเอาหนึ่งตัวปลาบู อ่า เอฟ ซี ครับได้เวลาดึงแหมครับนั่นละ ดึงนิ่งๆถ้าจำมันสั่นก็ยก
กึกกึก
มือบ่มีกึกๆช่วงนี้คลื่นหายมันครับสัญญาณคลื่นบ่มีคลื่นปลา
<laughs> ดำ มันต้องดามหินก่อนเนาะ
ไปยกจนมือบ่ปุด เนี่ย ได้ปลาตัวเดียวยกจนมือบ่หล่อน
เออเออ โอ้ยมาแล้วโอ้ออกอย่างมดปลาสร้อยนน โอ้
รอด ปลาห้างกับ ปลาลาบ
นวลจันทร์
โอ้โห
ชะโดเจ้า
ชะโด ปีนออกแขน
ปีนออกไปเลย
เสียดาย
โหตัวอย่างใหญ่
อืม แหมปีนออกเลยเนาะสวืดตันเลยเนาะ
มาแบบร้อนๆ เป็นจะแดกับนี่ <laughs>
ปีนออกแหแหละ
เป็นจะแด กี้นนท์มาตันได้ตั้งตัวเจ้าปลาชะโดวิดออก อย่างสวยงาม <laughs> เมื่อใดจะมาแหม
อ่าทีมันยังไหวลงไปซ่อนกับอันตัวกับถุมบัดนั้นแล้วตอนนั้นมันบุ้มนะ มันยังไหวลงไปซ่อนมาจ้า
อู้
เดี๋ยวก่อนมัดหาหน่อย
แล้วก็มัดปลาก่อนนั่น
อู้
อันนี้ถึงอยู่นี่
วัวนี่ใหญ่ขนาดเลยอะ
นี่ร้อยโลถึงอยู่ อันนี้มาสี่สิบโลกันนี่
เมียจมอุ้มอุ้มเลยคนนั้นได้
ตัวนี้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยกิโลละ
อุ้ยใหญ่ขนาด
ตัวนี้ถึงร้อยกิโล ร้อยโลขึ้นอ่ะ
โอ้ โอ้
เปิดไปตัวพุ่นมา
โอ้ปัญญามาหมัน
มันน่าอยู่เนาะ
ร้อยห้าได้กว่าเจ้านี่ร้อยห้าสิบโล
มัดดีๆนะ มัดต่อนอก
เอาเชือก เอาเชือกไงก็
ตีเอาอยู่
มันอ่ะ
วันนี้เข้าจำเขาก็คงจะ เจ๊จิบอยู่บ่ได้นะเจ้า เออ อันแหมเหมาะ ขึ้นมาขึ้นได้เนาะ ด้วยปลาชะโดนะเจ้านายนนท์ เจ๊จิ๊บขึ้นมาแล้วอ่ะ ดันได้อ่ะ เรียบร้อยเจ้า เออเขาอยู่ตัวดันบ่ได้เนาะ นายนวล ไหนโชว์หน่อย ขอดูหน่อย ไอ้ยา ข้างร้ายเจ้าข้างร้าย
เอาก็เอาจับไว้ก่อน
ฮะ เจ้าออกมาแล้ว มันออกมาแล้วตะกี้
เออพอเนอะ ไปแน่จ้ะน้อยห้องลูกห้องน้องลูก เน้อเน้อยศปูไปเน้อ แล้ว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 เอากีมันออกแล้ว แล้ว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 เอากีมันออกแล้ว
ไปอ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลปลา
อู้ได้ปลานิลหลวงอยู่เนาะ
ลงลงทุนเท่าไหร่นี่ซื้อบัตร
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท เอาลงไปตัวนี่ว่าจะคัด เหงือกคัดเขี้ยวปลาบึกนี่เรียบร้อยแล้วนะ
ได้คัดป่าชะโดเอานี่หนู
ถือว่าพอได้อยู่แต่มันก็ยังว่าเนาะตั้งตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยให้ช่างภาพขึ้นมาเก็บครัวแหละว่าจะปิกแล้วก็เลยตั้งดึงไปดึงมาก็ สรุป คือมาพอบรรยากาศอ่างบ้านล่อง เนี่ยก็ล่องซ่าน
หนองซัก
ล่องซัก <laughs> ล่องซักกันเนาะอำเภอดอกคำใต้ครับก็ อยู่จังหวัดพะเยาก็บัตรจำในราคาห้าร้อยบาทก็ นั่นนะครับและส่วนมีปลาบึก เหือเปิ่นได้ก็จะมีไส้สักสาวปลายถึงสามสิบโลแล้วก็จะมีรุ่น รุ่นปีเนาะรุ่นแก่ รุ่นที่ว่าเป็นเจ้า ถิ่นนี่ไส้ใหญ่ประมาณร้อยปลายครับเนาะ ก็ภาพเปิ่นอุ้มกันกี่คนก็สามคนเนาะอืม เขาพอง่ายๆของเขา บัตร
บัตรห้าร้อยเจ้า
ห้าร้อยบาทก็
แต่ปลานิ้นกับตัวใหญ่อยู่เนาะ
จะได้วันนี้ก็อาจจะ เป็นคลิปสั้นก็พยายามคือหันความเคลื่อนไหวเนาะว่าวันนี้มาเฮ่เดินทางมาไกลอยู่ มารุ่นป่าบึก
เสียดายเฮาบ่ได้ภาพเนาะ
เออ
ตอนปลาเข้า เพราะว่าลงตั้งแต่ตีสี่สี่นาทีนะเจ้าแล้วช่วงนั้นบ่ได้ป่าเลยในนนท์เจ๊จิ๊บเลยขึ้นมา
พอพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บผมตั้งคนเดียวหมานเหียนะครับ
แกนเจ๊จิ๊บ <laughs> นี่
เป็นอย่างไรก็ยังน้อยก็ได้เก็บ ตอนตีบ่ได้ปลานั่นก็จากมันเนาะแต่ว่าตอนเขาเก็บบรรยากาศ ตอนสรุปผลปลานี่แล้วกัน
โอ้โตโตโต เออนี่ อ่ะ เออพอแล้ว
อะอย่างก็กี้แกว่าอย่างก็
โอ้โหปิง มีละกาตัวนี้ละ อ่ะ บัตรห้าร้อยบาทก็เอ้า ปลาโบรุ่น หกขีดเหรอ หกขีดเจ็ดขีด อ่ะนี่ตัว ชะโด เอ็นสีเขียวโมโน เอ็นเบอร์สี่สิบโมโนเนาะมันกราบแล้วครับมันเซเว่นละ แต่มันบอกเข้าปากขำแต่บอกพุทธครับ แล้วก็ปลาปลานิ้นนี่นับได้เลยครับหนึ่งสองสามสี่ ปลานวลจันทร์รุ่นนี้สองตัวอ่า ปลานิ้น ตัวนี้คง ตัวนี้คงจะบ่พ้น เขาแล้วเนาะอ่า
อืม
ตัวนี้คงจะบ่พ้นเขา ง่ายๆบ่มีอย่างหลายก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่คอยติดตาม ที่คอยเป็นกำลังใจให้เนาะเดี๋ยวป้ากันคลิปใหม่ครับว่าจะป้าไปที่ไหนครับเนาะก็ ไปรุ่นพ่องบ่รุ่นพ่องแล้ววันนี้ก็ถือว่าลงดึกเกินไปเมื่อคืนบางคนนี่เขาตีผมว่าเมื่อคืนบางคนนี่เขามันนอนนั่งอยู่ข้างเต้น เปิ่นก็ตื่นเต้นป๋าเลยเนาะ บ่ป้ากันรับกันนอนเต้าผมมา แหมกำตีสองเกิงแล้วก็มาลงช่วงแม่ตีสามสี่สิบห้าเขาก็ลงแล้วเนาะก็เวลาพักผ่อนน้อยครับ ตอนไปตั้งซุมมืดมันบ่ได้ป๋า มันมาได้ตอนเจ้านี่ครับเพราะว่าตอนแรกตั้งซุมมืดไว้สองสามชั่วโมงแล้วเนาะก็คือช่างภาพขึ้นมาเฮียไปมาผมก็เก็บหอมเอาครับ
แบตจะเสี่ยงเนาะเลยขึ้นมา
อืม ไง
แต่ก็
ไป
ถือว่าโอเคเนาะ
ก่อน เปิดกันยังหากันอยู่เฮีย บัตร จะได้ก็
บัตรเหือปันห้าร้อยบาทเจ้า
อืมที่เดินก็ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝนก็จะตกก่อนนั่น ฝนก็จะตกก่อน